ในเรื่องนี้คุณก็ต้องมีการเหมือนใช้ภาษาอังกฤษในฐานะติวเตอร์ โดยส่วนตัวแล้วคุณเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วหรือเปล่า
เก่งไหมจริงๆไม่ได้เก่งแบบ ไม่ได้เก่งมากอะค่ะก็คือแค่พอพูดได้อะไรเงี้ยอาจจะ accent โอเคเพราะว่าชอบพูดชอบดูหนังชอบฟังเพลงแล้วก็แบบเวลาดูหนังอย่างเงี้ยก็พูดตามบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ความน่าสนใจของนักแสดงสองคนในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถ้าที่ผมดู teaser คือ
ครับ
คนหนึ่งจะต้องพูดไม่เป็นเลย
ครับ
ครับ
กับอีกคนหนึ่งต้องเก่งเลย
ใช่ครับ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า background สองคนนี้เดิมทีมายังไงผมก็ไม่รู้ว่าเดิมทีไอซ์เป็นคนเก่งภาษาอังกฤษแบบ อย่างนี้ขนาดนี้มาในชีวิตจริงเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อย่างซันนี่เนี่ยผมไม่เชื่อว่าซันนี่จะไม่เก่งภาษาอังกฤษนะเพราะว่าซันนี่เป็นฝรั่ง
ฮะ ฮะ
<laughs>
ผมแทรกนิดนึงคุณเป็นลูกครึ่งอะไรฮะ
ในครึ่งฝรั่งเศสครับผมคุณแม่
ฮะ
ฝรั่งเศสแต่ไม่แปลกนะถ้าจะไม่เก่งเพราะว่าผมก็พูดฝรั่งเศสไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาจากที่ผมเข้าใจนี่คือพอผมโตมาแม่ผมก็พูดภาษาไทยชัดแล้วนะฮะ
ฝรั่ง อ่า
อืม
ก็จะไม่มีการที่จะมาแบบว่า ยังไงอ่ะผมก็ต้องเรียนรู้จากด้วยลงที่โรงเรียนเองครับถ้าจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
อ่า เสร็จปั๊บโอเคซันนี่คุณก็ต้อง
ครับ
มาแสดงเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลย
ใช่ เหมือนเรียนมาอีกสายหนึ่งฮะรู้จักแต่อีกสายหนึ่งแล้วก็คือ คนเหมือนผมเงี้ยผมก็เป็นคนที่ถ้าผมไม่เจอฝรั่งหรือว่าจวนตัวจริงๆผมก็ไม่ไปคุยกับฝรั่งนะฮะ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษในความเห็นคุณคุณคิดว่าภาษาอังกฤษในประเทศเราเป็นยังไงในฐานะที่เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับนี้โดยตรงอ่ะ
ผมว่า อันนี้ผมพูดจากมุมตัวเองเลยนะครับผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคือไม่กล้าที่จะพูดเพราะกลัวมันพูดแล้วมันผิดครับหนัง
อ่า อืม
กับอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนช่วงที่เราควรจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้ได้มากที่สุดอะคือช่วงป .1 ถึงม .6 อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
กลายเป็นว่ามันมีค่านิยมอะไรบางอย่างที่ทำที่อั้นให้เราไม่สามารถ อยากจะทำให้มันถูกต้องอะครับ
อืม
อืมซันนี่อ่ะคุณคิดว่าบ้านเราทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอ่ะ
ครับ จริงๆอาจจะเข้าใจอาจจะแกรมมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงเข้าใจบ้างแต่ว่าเรามองก็เหมือนเงี้ยก็คือมันคือความเป็นคนไทยของเราฮะความ
อืม
ไม่เอาดีกว่าเออ
อืม
ไว้ในใจไม่ฝึกดีกว่าเอ้ยจะพูดไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยเหมือนไม่ยกมือถามอะเหมือนกันนะมันจะเป็นความเราคือเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าไอซ์ฮะคิดว่าบ้านเราทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะ
ครับ
ก็คิดว่าแบบไม่เห็นเป็นไรเลยพูดไม่ได้ไม่ชัดก็ไม่เห็นต้อง
อืม
ไม่เครียดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นอะไรขนาดนั้นถึงพูดภาษาอังกฤษไม่ชัดก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็พูดไม่พูดก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ อาทิตย์หนึ่งจะเจอฝรั่งกี่ทีอะไรเงี้ย
แต่ผมเดาว่าเด็กรุ่นหลังๆรุ่นไอซ์เนี่ยน่าจะให้ความสำคัญกับการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นนะเพราะว่าเราอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะ
อืม
ครับ
ใช่
สื่อสารกับคนทั้งโลกนะภาษาอังกฤษก็เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ฮะ
ครับ
นี่คือภาพยนตร์เรื่องล่าสุดแล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายของปี 2557
ใช่ครับ
ครับผม
ของ gth
ครับ
ผมประเมินเอาเองนะ
ครับนะ
ว่าการตัดสินใจซื้อตั๋วหนังของคนในสมัยเนี้ยมันก็ต้องมีความเชื่อถือของค่ายหนังเห็นบางทีนักแสดงก็ไม่ได้การันตีด้วยบางทีเห็นหน้าตัวเป้งๆหนังเจ๊งก็มีเยอะคุณอยู่ในการทำงานภายใต้ชายคาของแบรนด์ที่เข้มแข็งนี้เนี่ยมันทำให้คุณทำงานง่ายขึ้น
ครับ
หรือมันทำให้คุณกดดันนะ
สำหรับส่วนตัวเองผมไม่รู้สึกมันง่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกมันกดดันครับคือ
อ่า อ่า
การทำหนังทุกเรื่องมันจะมีความยากของมันอยู่อะครับนะเพราะว่าแต่ละเรื่องต่อให้เราทำหนังมากี่เรื่องก็ตามอะครับ
อ่าฮะ อืม
การเริ่มเขียนบทเรื่องใหม่จะยากเสมอครับสำหรับผม
อ่าปี57เนี่ยคิดถึงวิทยาโอเคสอบผ่าน
อืม ครับ
ด้วยรายได้ ฝากไว้ในกายเธอสอบผ่านด้วยรายได้นี่คือเรื่องสุดท้ายของปี57ผมไม่ได้แช่งนะผมไม่ได้ปากเสียนะ
ครับ ฮะ
เมธคุณเคยแบบแอบลุ้นไหมว่าหรือมันอาจจะมาเจ๊งที่กู
<laughs> ผมว่ามีจริงๆผมมีความกลัวอยู่นะครับนะ
อ่า
หัวเราะหัวเราะ
ผม
หรือแบบว่าเฮ้ยปีนี้ gth Success ก่อนฉันจะเป็นคนทำให้ gth เจ๊งปีนี้หรือเปล่าเนี่ยคุณเคยคิดแบบนี้ไหม
ไม่ได้คิดขนาดนั้นครับนะ
อันนี้รายการไปกดดันแล้วนะ
<laughs> ต้องมีเฮ้ยต้องมีบ้างเว้ย
แต่ผม
เออ
ต้องมีบ้างเว้ย
อะ
แต่พอร้อง
ปลายแล้วปลายปีด้วยนะโอ้โหแซดนะ
ก็เสียวนะครับนะมันคือในความเป็นในมุมที่เราทำงานกับพี่ที่ออฟฟิศต้องบอกก่อนว่ามัน
เอ้ย
อืม
เหมือนไม่ ได้เหมือนเป็นลูกจ้างนายจ้างครับเราอยู่กันเป็นพี่น้องครับนะคือเราเจ๊งทุกคนเศร้าเราดีใจทุกคนดีใจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ่า
ไปทั้งหมดทั้งออฟฟิศเลย
อ่า
มันเป็นความรู้สึกหมู่มวลมากครับเหมือน
มันไม่ได้โยนให้เป็นความผิดของใครใช่ไหม
ใช่ครับคือเรา
ใช่ฮะมันไปหมดฮะ
ก็ไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับเราก็อยากทำให้ทุกคนดีใจนะครับ
แสดงว่าตอนที่พี่มากพระโขนงพันล้านเนี่ยก็ในบริษัทเนี่ยไม่มีใครเป็นฮีโร่อยู่คนเดียว
คนทุกคนเดินยิ้มแก้มบานกันทั้งเป็นอาทิตย์นะครับนะมันแบบ
ใช่ ใช่ เหมือนชีวิตดีอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่เป็นภาพยนตร์เรื่องที่สองที่คุณกำกับเดี่ยวเรื่องแรก ATM เออรักเออเลอร์ก็150ล้าน
ครับ ครับ
มาถ้าจะพูดว่าคุณเป็นผู้กำกับ100ล้านก็คงจะได้อะมาถึงเรื่องสองเนี่ย
ครับ
มันไม่มีสักวูบหนึ่งเลยว่าแบบ กูแบบลงไม่ได้เว้ยลงไม่ได้เว้ยขึ้นที่สูงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือขั้นตอนนั้นผมไปปล่อยตอนที่เขียนบทครับผมรู้สึกว่า ทำยังไงมันจะ อยู่ในดีกรีที่เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมได้มันคือบทภาพยนตร์เลยครับนะผมต้องระดมถมทุกอย่างเท่าที่ผมนึกออกไม่มีการกักสำหรับเรื่องถัดไปทุกอย่างที่คิดว่าดีที่สุดมันต้องอยู่ในหนังเรื่องนี้ครับ
อ่า อ่า อ่า
แม้ว่าหลังจากนี้ผมจะคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ตามแล้วไม่ได้ทำหนังอีกเลยทุกอย่างที่คิดออกณ moment นั้นแล้วดีที่สุดต้องอยู่ในหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อ่าแปลว่าคุณผ่านกระบวนการที่เต็มที่และดีที่สุดมาละตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนา
ครับ ภาวนาครับเท่านั้นเลยครับนะ
ในทางกลับกันมาที่ไอซ์กันบ้างในเมืองนอกเนี่ยเราถ้ามีนักแสดงระดับเจ๋งๆเราคงจะต้องเรียกว่านักแสดงออสการ์นะแต่ในเมืองไทยเนี่ยมันก็ต้องพระเอก100
ค่ะ
ล้านนางเอก100 ล้านคุณก็คือนางเอก100 ล้าน เวลาในการทำงานของคุณเนี่ยคุณบอกตัวเองในยังไงไหมมันกดดันตัวเองไหมหรือว่า
มันก็กดดันนะคะแต่ว่า
อืม
คือไอไม่ได้เอาตรงนั้นมาให้มาเครียดมากดตัวเองลงอะ
อืม
คือไม่อยากทำให้ตัวเองนอยลงไปกว่าเดิมเพราะไอเป็นคนที่ขี้นอยอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าเวลาจะทำอะไรก็อยากจะตั้งใจทำให้มันแบบตั้งใจที่สุดทำให้มันดีที่สุดเท่านั้นเองอะค่ะ
อืม ซันนี่คุณก็เหมือนกันด้วยความที่คุณตัดสินใจรับงานน้อยมากแล้วผมเชื่อว่าบรรดาคนที่คุณปฏิเสธอ่ะก็ต้องรอลุมกระทืบคุณสักวันอ่ะไม่ได้แบบดักกระทืบหน้าปากซอยนะ
ครับ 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 ครับ
แบบว่า กูอยากจะรู้ ไอ้หนังที่มันรับเนี่ยวิเศษวิโสขนาดไหนวะอะไรเงี้ยนั่นหมายความว่าคุณก็มาเพิ่มแรงกดดันให้กับงานที่คุณทำอยู่เสมอเนี่ยเวลาคุณทำงานเนี่ย
ครับผม ครับ
คุณรู้สึกถึงภาวะนี้ไหมว่าเฮ้ยฉันปฏิเสธไปหลายเรื่องเพราะว่ารับแล้วมันต้องเจ๋งหรือคุณก็แค่เป็นตัวคุณ
ไม่รู้สึกไม่เคยคิดอะไรแบบนี้เลยฮะคือรู้สึกแค่ว่าผมรักในสิ่งที่ผมทำจริงๆนะ
เดี๋ยวนะพอคุณพูดแบบนี้ผมได้เลยรู้สึกผิดแล้วกูไปยัดเยียดความคิดนี้กันทำไมวะ
ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาจริงๆเพราะมันเป็น common sense ใช่ไหมสมมติว่ามีคนมาติดต่อผมเนี่ย10 20แล้วผมไม่รับถ้าผมรับสักเรื่องเนี่ยมันจะเป็นโฟกัสถูกไหมว่า
ครับ
อ่าฮะ
เฮ้ยไอ้นั่นมันรับเว้ย ต้องเจ๋งแน่เลยคนกูจะรอดูมันจะเจ๋งแค่ไหนวะเหมือนกันผมเชื่อว่าผู้จ้างผู้จัดเลยก็ตามแต่คนดูเนี่ยเขาก็ต้องรอดูหูหนังเรื่องนี้พี่สันรับเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เรียกว่าพี่สัน เหมือนแจ็ค
หนังเรื่องนี้พี่สันรับเว้ยแปลว่าเฮ้ยมันก็ต้องถูกจับตามองเป็นพิเศษอ่ะ
ครับ ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะผมรู้สึกว่าผมอยากทำมันจริงๆถ้าผมไม่ได้ทำอ่ะผมจะรู้สึกเสียใจกว่านั้นหรือว่าอะไรมากกว่านั้นแต่ไม่ได้คิดว่าถ้าทำไปแล้วมันจะเป็นอะไรแล้วผมจะเสียเพราะผมไม่เคยเสียใจเพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ยคือแบบ นี่คือที่ผมอยากทำจริงๆก็คืออันเนี้ยครับ ก็คือถ้ามันทำไปแล้วเนี่ยอันอื่นมันไม่เกี่ยวแล้วฮะ
แปลว่าคุณก็รู้สึกโอเคตั้งแต่ตอนเริ่มทำแล้ว
ครับ
ส่วนผลเนี่ยคุณก็ไม่ได้มีความก็ไม่ได้ให้ราคากับผลมันสักเท่าไหร่นะ
เรื่องอย่างไม่ใช่ไม่ให้ราคาคือมันเป็นปัจจัยภายนอกครับแต่รู้สึกว่าความสุขที่ได้ทำนี่คือมันยิ่งใหญ่สำหรับตัวผมเองแล้วอะไรเงี้ยหลังจากนั้นผมก็กังวลก็คือนิดนึงว่ากลัวจะทำให้คนที่
ฮะ
ต้องการให้เรามาอยู่ในหนังของเขาเนี่ยจะได้ไม่ดีผมจะกลัว คือถ้าพูดกับโอเคแต่กับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเออเราสู้กันไปด้วยกัน ครับ
สุดท้ายท้ายสุดอีกอาทิตย์หน้าสิ่งที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้พิสูจน์
ครับ
ด้วยตาตัวเองไอซ์ครับทำไมทุกคนถึงไม่ควรพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะ
ไอ้ว่ามันแปลกมันแปลกใหม่อ่ะ มันน่าจะได้มีอะไรที่แบบ ไม่เคยดูแล้วได้ดูอ่ะสำหรับเรื่องนี้นะ ค่ะ
คำว่าแปลกใหม่ก็น่าจะเป็นคำตอบที่มากพอแล้วนะสำหรับการที่คนจะตัดสินใจเข้ามาเสพความบันเทิงของภาพยนตร์เรื่องนี้นะซันนี่
ครับ ครับ
ครับผม
นั้นนะคุณจะรับงานสักทีเรื่องนี้มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆอ่ะผมจะเป็นคนหนึ่งที่จะกดดันคุณแล้วนะแล้วถ้าผมถามคุณว่าทำไมเราถึงไม่ควรพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้ล่ะฮะ
ครับ ใช้คำว่าไม่ธรรมดาครับ อืมมันคือความผมว่ามันเป็นความสนุกสนานนะครับคือได้ดูแล้วว่ามันต้องเฮฮากันแน่นอนนะครับคือ ผมว่าคนเข้าไปดูแล้วต้องมีความสุขกับสิ่งที่เห็นบนหน้าจอภาพยนตร์นะครับผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะฮะรู้สึกแบบนั้นจริง
ใน teaser ผมชอบ ท่าเต้นของซันนี่มากอ่ะ
อ๋อ
ๆครับเดี๋ยวก่อน
มันจะ ถือเป็นการ spoil หนังไหม
ไม่ spoil ครับ
ว่าทำไมต้องเต้นกันน่ะถ้าเต้นคุณดูเหมือนเด็กสแกนอ่ะชลบุรีมาก
ครับ
เล่าถึงซีนนี้ผมฟังผมขอรู้ซีนเดียวแบบ
มันก็จะเป็นปูมหลังเป็น
มัน
character ของคนคนนี้ฮะคือเขาจะเป็นคือได้เป็นจริงๆในตำแหน่งหน้าที่การงานเขาได้เป็นหัวหน้าของเขาได้มีลูกน้องของเขาแต่ด้วยความที่เขาเป็นเด็กช่างมาก่อนเนี่ยเขาก็จะมีความอย่างนี้เฉพาะตัว ของเขาอยู่แล้ว
อ๋อสไตล์เด็กช่าง
ใช่ฮะ
ซันนี่จะเป็นเกียรติแก่เรามากถ้าผมจะได้เห็นท่าเต้นนี้ใน Next and the City
เดี๋ยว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 
สักนิดหนึ่งได้ไหม นี่ไงเรามีคอมเคิมเดี๋ยวนั้นลองเปิด
รถนะชม
ครับ
มีเพลงอย่างนี้เหรอครับ
มีเพลงผมยังไม่อยากจะบอกเลยว่าผมแอบเตรียมไว้ด้วย Once upon a time. อ๋อมันยังเริ่มมาอย่างนี้ก่อนอ๋อนี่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 ไง
ไม่ได้ลุงเหลียวไม่น่าดี
นี่ไงล่ะเอา โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหการแสดงล้วนๆ
ครับ
โอเคโอเคขอบคุณที่ร่วมสนทนาครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณครับนะ
มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับนะ
มากครับโอเค ถ้าก่อนหน้านี้คุณยังเป็นคนหนึ่งที่มีความทุกข์ในใจ การชมภาพยนตร์อาจจะเป็นทางหนึ่งที่ทำให้คุณผ่อนคลายลงได้บ้างโดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่องนี้ที่พวกเขาตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่แต่ภาพยนตร์ก็คงทำหน้าที่มอบความสุขได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นการที่จะมีความสุขได้อย่างถาวรสิ่งสำคัญที่สุดต้องเริ่มต้นจากใจของคุณเองสวัสดีครับ